สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนชาวราศีธนูอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะ จะมาทำนายในหัวข้อพิเศษในเรื่องของกรรมหนี้สินนะคะในอดีตชาติ และมันสัมพันธ์ยังไงกับในชาติปัจจุบันของคุณนะคะ ขอขมายังไงเพื่อให้ปลดหนี้ภายในปี หกสี่ ได้เร็วที่สุดนะคะ อันนี้นะคะของราศีธนูนะ อ่ะก่อนอื่นนีน่าขอแนะนำตัวก่อนว่านีน่าเป็นใครมาจากไหน ถ้าใครจะรู้ว่าเป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ นีน่าทาโร่ออนไลน์ ดอท คอม ได้เลยนะคะ ถ้าสนใจอยากจะดูดวงกับนีน่าส่วนตัวเป็นพิเศษก็แอดนีน่าทาโร่เข้ามาได้เลยนะคะ โอเค บางคนถามว่าอาจารย์นีน่าทำอะไรได้บ้าง นอกจากจะแบบดูดวงผ่านไพ่ยิปซีเรื่องราวต่างๆ แล้วดูเรื่องของทะเบียนรถก็ได้นะคะ ถูกโฉลกหรือเปล่า หรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของคุณที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยถูกโฉลกกับคุณไหม ถ้าไม่ถูกโฉลกควรเปลี่ยนแก้แบบไหนอะไรยังไงแบบนิดๆหน่อยๆก็สามารถถูกโฉลกได้โดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนเบอร์ไม่ต้องไปเปลี่ยนทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือจะดูเกี่ยวกับ บ้านที่คุณอาศัยอยู่ ทะเบียนบ้านถูกโฉลกหรือเปล่า ถูกโฉลกหรือเปล่านะคะ เจ้าที่ท่านต้องการจะสื่ออะไรกับคุณ แล้วคุณไหว้ท่านเนี่ยท่านโอเคหรือยังท่านปลื้มไหม ท่านต้องการอะไรอีกไหมนะคะ หรือจะเป็นการดูเกี่ยวกับฮวงจุ้ยหน้าบ้านว่าจัดแบบไหนยังไงให้คนในบ้านอยู่สี่คนห้าคนหกคนเนี่ยอยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วรับทรัพย์พร้อมๆกัน ไม่ใช่ว่าแบบดูดวงแค่คนเดียวแต่ เอ่อรับทรัพย์ได้แค่คนเดียวนอกคนนั้นดวงคนอื่นแบบไม่เกี่ยวกับฉันอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่นะคะ คือดูคนเดียวแต่สามารถรับทรัพย์ได้ทุกๆคนนะคะ หรือจะเป็นการจัดโต๊ะฮวงจุ้ยเนี่ยโต๊ะทำงานอย่างเงี้ยควรจะอยู่มุมซ้ายหรือมุมขวาชิดข้างหน้าหรือชิดข้างหลังดี หรือว่าข้างหลังควรจะเป็นแบบไหนยังไง ข้างหน้าควรจะเป็นแบบไหนยังไงนะคะ อันนี้คือจะดูได้ประมาณนี้ แล้วก็ดูได้ว่าคุณมีเกณฑ์จะมีบุตรหรือเปล่า จะมีบุตรชายหรือบุตรหญิงนะคะ เออ ปีนี้หรือปีไหนนะคะควรถึงจะมีลูกอะไรประมาณนั้นนะคะ อ่ะ อันนี้ธนู ธนู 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 ธนูไพ่สิบใบเรียบร้อยแล้ว ใบที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ในสิบใบนะคะ ของธนูนะ เดี๋ยวนี้น่าจะดูว่าคุณมีหนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ ใน ช่วงนี้ในปีนี้นะคะ ที่ผ่านมาหรืออะไรยังไงนะ มีหนี้เกี่ยวกับอะไรเอ่ย ธนูเนี่ย ให้ระวังนิดหนึ่งนะ ธนู ธนู ทำไมดวงของธนูน่ะ อืม ธนูอ่ะมีหนี้สินเกี่ยวกับรถ มีหนี้สินเกี่ยวกับรถ รถเป็นสำคัญ รถเนี่ยสำคัญมาก รถ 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 แล้วก็มีหนี้ จากผู้ชายคนคนหนึ่ง ผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ย เอ่อ ลักษณะผู้ชายนะ ขาว หน้าเรียวๆ หุ่นท้วมๆ ความสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไป ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นี่แหละ อืม ดูดีลักษณะดูดี มีหนี้จากผู้ชายคนนี้ แล้วก็มีหนี้จากรถที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ หรือว่าอาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ได้ใช้ในปัจจุบันนี้ก็ได้ แต่มีรถเนี่ยแหละเป็นภาระหนี้สินเป็นตัวปัญหาที่ทำให้คุณต้องแบบเครียดปวดหัว หาทางออกไม่เจอ บางครั้งนะ บางครั้ง บางครั้ง เดี๋ยวนะ แต่ว่ารถคันดังกล่าวนี่แปลกมากเลย รถดังกล่าวเนี่ยที่คุณเจอปัญหาหนี้รถดังกล่าว มันไม่ได้พัวพันแค่ผู้ชายคนดังกล่าวที่ที่น่าพูด แต่มันพัวพันกับอีกบุคคลหนึ่งมีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกด้วยเนี่ย มันพัวพันยังไงกันก็ไม่รู้อ่ะ เออ มันพัวพันเหมือนกับว่ามีตัวธนู แล้วก็ผู้ชายอีกคนนึง แล้วก็มีอีกคนคนหนึ่งเข้ามาแทรก เข้ามาแทรก เป็นสามคนเนี่ย วุ่นวายกันอยู่เนี่ยกับรถคันเดียว ที่เห็นอยู่นี่นะคะ อืม ส่วนหนี้อย่างอื่นมีไหม เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ธนูน่ะ รับบทหนักมาก คือต้องอุปถัมภ์ค้ำจุนคนหลายๆคน หรือแม้ว่าก็คือแบบต้องเป็นเสาหลักให้กับอะไรหลายๆคน หรือว่าหลายๆอย่าง คือต้องปากกัดตีนถีบหาเช้ากินค่ำ ไม่เคยได้มีความสุข แล้วก็มีแต่คนคอยสร้างปัญหาเดือดร้อนให้ธนูอยู่ตลอดเวลา ปัญหามาจากที่นี้ก็คือมาจากผู้ชายคนดังกล่าว แล้วก็มาเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่แบบเข้ามาแทรกในชีวิตของธนูด้วยอีกคนหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นปัญหาที่เกิดจากเรื่องของรถดังกล่าวนะคะ อืม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ รถเนี่ย รถเนี่ย แป๊บหนึ่ง ที่เห็นอยู่เป็นประมาณนี้นะคะ ตอนนี้นะ เป็นปัญหาเรื่องรถ เรื่องบ้าน เรื่องหนี้สินเรื่องบ้านไม่มี หรือว่าหนี้สินที่แบบไปกู้เงินมา ไปกู้เงินมาทำอะไรเนี่ย ไม่เห็น ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยหนัก ไม่ค่อยหนักเท่าเรื่องรถ อืม ไม่ค่อยหนักเท่าเรื่องรถ อ่ะ ขอดูกรรมในอดีตชาติของคุณก่อนนะคะ ว่าไปทำอะไรมาเรื่องของกรรมหนี้สินเนี่ย ทำไมกรรมเรื่องหนี้สินทำไมมันหนักจังเลยในอดีตชาตินะคะ ไปทำอะไรกับใครไว้หรือเปล่านะ อดีตชาติเนี่ยอาจจะหลายภพหลายชาติแล้ว เกี่ยวกับเรื่องงานแล้วก็เกี่ยวกับผู้ชายคนดังกล่าวที่รูปร่างท้วมๆ โอ้ย รูปร่างท้วมๆขาวๆเนี่ย คนในอดีตชาติคนเนี้ยคือคนรักของคุณในอดีตชาติ อาจจะเป็นสามีคุณของของคุณในอดีตชาติก็ได้ อืม เป็นสามีของคุณในอดีตชาติ หรืออาจจะเป็นกัลยาณมิตรของคุณ กัลยาณมิตรของคุณก็ได้ในอดีตชาติ มีปัญหาทะเลาะกัน เรื่องงานไม่ลงรอยกัน ไปทำงานอะไรกับเขา หรือว่าเขาทำงานอะไรกับคุณร่วมกับคุณในอดีตชาติ อาจจะเกี่ยวข้องกันในเรื่องแบบ เอ่อ ไม่ได้รับราชการนะ ไม่ได้รับราชการในอดีตชาติคุณไม่ได้รับราชการ แต่คุณแบบเหมือนเกี่ยวข้องพัวพันอะไรกันยังไงในเรื่องของงาน แล้วก็เกิดปัญหาทะเลาะกัน ทำให้ไม่ลงรอยกัน ทำให้แบบเหมือนกับว่ามีตัวเงินเนี่ยเข้ามาแทรกในเรื่องของงานด้วย มันยุ่งเหยิงกันไปหมดเลย ทะเลาะกันแบบชนิดที่แบบว่าอยู่กันไม่มีความสุข จากที่เคยเป็นมิตร จากที่เคยเป็นสามีภรรยากันดีๆ จากที่เคยเป็นกัลยาณมิตรกันดีๆ แตกแยก ไปทางใครทางมัน อันนี้คือในอดีตชาติของคุณ แต่พอในชาติปัจจุบันอะ ในชาติปัจจุบัน แต่ในชาติที่แล้วคุณไม่ได้ไปโกงใครนะ ไม่ได้ไปโกงใคร ไม่ได้ไปฆ่าใคร ไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร ไม่ได้ไปทำร้ายใคร แค่คุณทะเลาะมีปัญหากันกับคนรักของคุณ เรื่องของตัวเงินแล้วก็เรื่องของตัวงาน อืม ทำให้ติดวิบากกรรมกัน เพียงแค่คุณทะเลาะกันแค่นิดเดียวเรื่องงานอะไรก็ตาม มันก็ทำให้มีวิบากกรรมติดกันมาจนถึงชาติปัจจุบันได้นะ จะบอกให้ อ่ะ พอในชาติปัจจุบันไปทำอะไรกับใครไว้เรื่องการเงินหรือเปล่า ถึงต้องแบบมีหนี้มีสินอะไรแบบติดพัวพันมาเยอะ ในชาติปัจจุบัน เรื่องการเงิน กับธุรกิจส่วนตัว การเงินกับธุรกิจส่วนตัว ไปยืมผู้ชายคนไหนมา คุณเหมือนคุณไปต้อง เหมือนคุณไปยืมเงินผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสักห้าสิบขึ้นไป ไปยืมเงินคนนี้ไว้ ในเรื่องของมันพัวพันในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวด้วย อืม ชาติที่แล้วก็ไปทำแบบนี้ประมาณเนี้ยกับคนเขาเป็นคนรักของคุณในชาติที่แล้ว พอมาชาตินี้คุณก็มาหยิบยืมเงินกับผู้ชายดังกล่าวอายุประมาณสักห้าสิบขึ้นไปนี่แหละ ห้าสิบ ห้าสิบห้าขึ้นไปนะคะ คือเหมือนไปยืมเงินเขามาทำธุรกิจส่วนตัว มาลงธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ถ้าคุณลืมเขา ถ้าคุณลืมเขาก็ให้นึกถึงเขานะ นึกถึงหน้าเขาก็ได้ ถ้าจำชื่อเขาไม่ได้ อาจ มันอาจจะแบบเป็นเหตุการณ์ที่แบบเลยไปแล้วประมาณสักสิบยี่สิบปี หนูจำไม่ได้ค่ะว่าแบบไปยืมอะไรใครไว้ เออ พอดีอาจารย์พูดขึ้นมาก็แบบนึกขึ้นได้ อ๋อ คนคนนี้เอง จะขอขมาเขายังไง วิธีขอขมากรรมเขานะคะ เพื่อปลดหนี้ เออ นี่น่ายังไม่ได้บอกเราว่ามีองค์อะไรบ้างที่คุณจะแบบขอขมาท่าน คุณขอขมา วิธีขอขมาของคุณขอผ่านองค์ใดบ้างนะคะ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ ขอผ่านองค์ไหนบ้าง อืม ขอผ่านองค์พระแม่ลักษมี พระเจ้าตากสิน องค์พ่อรอห้า มีอยู่สามพระองค์ที่คุณต้องไหว้ขอพรท่านสามพระองค์นะคะ เพื่อขมากรรมในอดีตชาติ อดีตชาติที่แบบไป เอ่อ ไปเป็นหนี้เป็นสินอะไรร่วมกับคนรัก พอมาในชาตินี้ก็แบบไปยืมหนี้ยืมสินอะไรกับผู้ชายคนดังกล่าวไว้แล้วไม่ได้ใช้หนี้เขานะคะ ทำให้แบบมันต้องแบบตามมาพัวพันกันอยู่เนี่ย อืม ขอแบบไหนยังไง ทุกวันที่เก้าของเดือนเวลา สิบเอ็ดโมง เวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ เอ่อ ให้คุณเตรียมของดังนี้นะ มีธูปห้าดอก ธูปห้าดอก แล้วก็ เงินเหรียญ เงินเหรียญอีกเก้าเหรียญ องุ่นดำอีกเก้าพวง เออ แล้วก็มีอะไรอีก เดี๋ยวแป๊บนึงมา มีพวงมาลัยสีเขียวเนี่ย อีกสองพวง พวงมาลัยสีเขียวที่ทำจากใบเตยอ่ะ อีกสองพวงนะคะ แล้วก็มีน้ำอีกขันหนึ่งใบใหญ่ๆหน่อยนะ อืม ขันไม่อยู่ ขันใบใหญ่ๆ แล้วก็เอาดอกกุหลาบ เอ่อ ดอก ไม่ใช่ดอกกุหลาบ ดอกบัวสีชมพูอีกเก้าดอกลอยไปในน้ำในขัน ลอยในขันเลยนะ เอาใส่ในขันลอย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 ไปนะคะ เออ ทำแบบนี้แล้วก็ตั้งไว้บนโต๊ะ แล้วก็บอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดของตัวเองให้กับองค์พระแม่รัศมี พระเจ้าตากสิน แล้วก็องค์พ่อรอห้าท่านเจ้าว่า เรามีหนี้วิบากกรรมตั้งแต่อดีตชาติและชาติปัจจุบันขอชดใช้ทั้งอดีตชาติแล้วก็ชาติปัจจุบันด้วยนะคะ อืม ขณะที่ไหว้ขอพรท่านนะคะ ช่วง สิบเอ็ดโมงเช้า ให้คุณเปิดบทสวดสรรเสริญองค์พระพิฆเนศก่อน แล้วก็ตามด้วยพระแม่พระแม่รัศมี องค์พ่อตากสิน แล้วก็องค์พ่อรอห้าตามลำดับนะคะ ขอพรท่านนะคะ ว่าขอให้ปลดหนี้ภายในเดือนไหน ปีไหนนะคะ เป็นหนี้เท่าไหร่ยังไงบอกท่านให้ชัดเจนนะคะ ขอแบบนี้ และหลังจากที่ไหว้เสร็จหนึ่ง เอ่อ หนึ่งวัน วันเดียว เช้าต่อมา คุณค่อยนำของพวกนี้ลาออกมา ลาออกมาอาจจะแบบเอามากินเอง หรือว่าเอาไปแจกจ่ายบริวารก็ได้ ส่วนน้ำที่ลอยในดอกบัว แบบเออดอกบัวลอยอยู่ในน้ำ คุณก็อาจจะแบบเอามาพรมตามบ้านให้เป็นสิริมงคล หรือว่าจะไปพรมรถของคุณให้เป็นสิริมงคลก็ได้ แล้วแต่ที่คุณสะดวกนะคะ เออโอเคนะ อันนี้พอเดือนต่อไปคุณก็ทำแบบนี้อีก ทำแบบนี้ไปจนสิ้นปี หกสี่ นะคะ อันนี้คือวิธีการนะคะ ขอเฉพาะปี หกสี่ นะ พอสิ้นปี หกสี่ นะคะ อ่ะ หลังจากที่คุณไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เจ้ากรรมนายเวรเขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณหรือเปล่านะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณไหม เจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะ ในอดีตชาติ เจ้ากรรมนายเวรของคุณในอดีตชาติเนี่ย มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยต้องบอกไว้ก่อนนะ มีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชาย เอ่อ ความคิดของคุณอาจจะมีส่วนทางบ้างในเรื่องของในอดีตชาติหรือชาติปัจจุบันอะไรก็ตาม หรือว่าอะไรก็ตามที่มันไม่ลงรอย เขาพยายามที่จะบอกกับคุณว่า เอ่อ งานที่คุณ มันเกี่ยวกับงานน่ะ เขาบอกแบบเนี้ย นีน่าก็พูดตามที่เขานะ เขาบอกว่าในชาติปัจจุบันเรื่องงานของคุณ คุณอาจจะตกงานหรือไม่มีงานทำกำลังมองหางานทำอยู่ตอน เขากำลังจะเปิดทางให้คุณได้ทำงาน กำลังจะเปิดทางให้คุณได้ทำงาน ที่ตกงานอยู่ตอนเนี้ย อาจจะเปิดทางให้คุณได้ทำงาน ได้พบเจอกัลยาณมิตร พบเจอกัลยาณมิตรที่เป็นทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายที่จะเข้ามา เขาเรียกว่าแบบทุกอย่างเลยเขาเปิดทางให้คุณเขาจะไม่ติดตามคุณแล้วนะต้องบอกก่อนนะ อ่ะ เขาจะไม่ติดตามคุณแล้วอะไรประมาณนี้ไหมอ่ะขอดูก่อนนะเจ้ากรรมนายเวรหลังจากที่คุณไหว้ไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่ติดตามคุณจริงๆใช่ไหม เขาจะไม่ติดตามคุณจริงๆแล้วใช่ไหมแล้วจะอโหสิกรรมให้คุณจริงๆแล้วใช่ไหม เขาเอาอโหสิกรรมให้คุณนะ เขาอโหสิกรรมให้คุณแต่ยังคงติดตามคุณอยู่เนื่องจากว่า มันมีวิบากกรรมบางอย่างที่มันหนักด้วยกันอยู่ยังคงติดตามอยู่แต่อโหสิกรรมให้แค่ยังไม่ไปไหน แค่ยังไม่ไปไหน แต่ก็ไม่ทำอะไรให้คุณสาหัสกว่าเดิมหรอกเขาบอกแบบนี้นะคะอืม อ่ะแล้วเจ้ากรรมนายเวรในชาติปัจจุบันล่ะ เขาจะรับรู้หรือไม่รับรู้อะไรก็ตามเขาอโหสิกรรมให้คุณไหมเขาก็อโหสิกรรมให้คุณเหมือนกันเขาอโหสิกรรมให้คุณเนี่ยปลดปล่อยในเรื่องของงานที่คุณจะทำงานที่คุณจะแบบเขาเรียกว่าไงคือติดขัดเรื่องงานอยู่อะไรประมาณนั้นเขาก็ทำให้คุณเขาจะทำให้คุณแบบไม่ต้องติดขัดเรื่องงานแล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะแบบมีคนเข้ามาติดต่อให้คุณไปทำงานร่วมนู่นอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นร่วมงานด้วยอย่างนู่นอย่างนี้เขาก็จะมาติดต่อให้คุณไปร่วมงานด้วยเขาเปิดทางให้คุณแล้วนะเจ้ากรรมนายเวรในชาติปัจจุบันแล้วก็ในอดีตชาติด้วยนะคะเขา เปิดทางให้คุณเรียบร้อยแล้วอันนี้คือนีน่าดีใจด้วยนะคะดีนะดีใจด้วยจริงๆอ่ะ ดีใจด้วยจริงๆสิไม่ได้พูดเล่นแหม <laughs> ดูจริงจังดูจริงจังอ่ะแหละโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเหนื่อยขอกินน้ำก่อนได้ไหม มาราธอนมากเลยอัดคลิปเนี่ย <coughs> อ่ะเรียบร้อยละ <coughs> อ่ะโอเคขออภัยนะคะ หลังจากที่คุณเขาขมาพวกเขาแล้วเรียบร้อยเนี่ยไหว้ไปประมาณสักสองเดือนขึ้นไปเนี่ยหนี้สินของคุณเนี่ยมันจะดีขึ้นไหมหนี้สินของคุณจะดีขึ้นไหมแล้วก็จะใช้หนี้อีกนานแค่ไหนนะคะ หนี้สินของคุณจะดีขึ้นหรือเปล่านะธนูนะอ่ะ หลังจากไหว้เสร็จไปสองเดือนหนี้สินของคุณจะดีขึ้นหรือเปล่า หนี้สินของคุณ จากที่ไม่เคย ไม่เคยที่เรียกได้แบบว่าแบบ ทุกอย่างอ่ะมัน drop ลงหมดเลยหาทางออกไม่เจอหรือโดนคนโกงบ้างมีคนที่แบบมาโกงคุณบ้างมาหักหลังคุณบ้างมาแทงข้างหลังคุณบ้างหลังจากที่คุณไหว้ไปหนี้สินของคุณจะดีขึ้นการเงินของคุณก็จะดีขึ้นแม้ทั้งเรื่องของธุรกิจส่วนตัวถ้าคุณคิดจะทำธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ตามหรือว่ากำลังจะไปหางานทำอะไรกับใครก็ตามมีใครมาแนะนำงานคุณหรืออะไรยังไงคุณจะได้รับข่าวดีจากงานที่คุณจะได้ทำหรืออาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องเงินหรืออะไรประมาณนั้นทรัพย์สินเงินทองแบบจะดีเข้ามา เออ ดีเข้ามาในที่นี้คือไม่ได้ใช่ไม่ใช่เยอะอาจจะแบบเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆแต่ก็ถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมจากเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่คือไม่มีอะไรเลยเมื่อก่อนนี่คือเรียกได้ว่าแบบ หน้ามือเป็นหลังมือจากคนที่เคยมีเงินแล้วก็ไม่มีก็มาถูกหักหลังถูกทุกทุกอย่างแต่พอไหว้เสร็จ การเงินของคุณจะดีขึ้นซึ่งมันต่างกันมากเห็นไหมคะ ซึ่งมันต่างกันมากนี่นะบางทีอธิบายอธิบายได้ไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่ายังไงคือบางทีครูบาอาจารย์ท่านให้เห็นภาพแบบเร็วมากนีน่าก็พูดตามไม่ทันท่านน่ะอืมก็เลยอะ ให้ดูตามไพ่บางคนน่ะดูไพ่แล้วรู้เรื่อง เออ <laughs> ดูไพ่แล้วรู้เรื่องว่าอ๋อแบบนี้นะโอเคจะจะดีขึ้นนะโอเคตามนี้แหละ อ่าโอเค อ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเคแล้วใครคือคนที่จะมาช่วยคุณปลดหนี้สินให้ดีขึ้นนะคะใครคือคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณ ในการปลดหนี้ปลดสินให้ดีขึ้นมาอุปถัมภ์คุณน่ะเป็นอุปถัมภ์ให้แล้วกันนะ คนนั้นเป็นใคร คนนั้นคือผู้ชายอายุประมาณอยู่ที่สามสิบห้าไม่เกินสี่สิบห้าคนนี้นะคะเป็นคนในเครื่องแบบ เป็นคนในเครื่องแบบ สีเขียว โหบางคนบอกว่าอาจารย์หนูไม่เคยที่จะติดต่อกับคนในเครื่องแบบแบบนี้เลยนะใช่เหรออืม ก็เป็นไปได้ อาจจะเข้ามาช่วยหรือคนดังกล่าวผู้ชายดังกล่าวอาจจะไม่ใช่คนในเครื่องแบบแต่อาจจะแบบเขาเรียกว่ายังไงทำงานเกี่ยวข้องกับด้านกฎหมายก็ได้นะคะเข้ามาช่วยคุณในเรื่องการเงินนะลักษณะเขาเป็นยังไงเหรอคะลักษณะก็ผิวขาวเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวนะผิวสีเหลืองอ่ะผิวแบบ เออไม่ได้ขาวไม่ได้ดำแต่โทนโทนสีแบบแบบเหลืองๆกับแบบออก สีน้ำผึ้งเออโทนออกเป็นประมาณสีผิวน้ำผึ้งรูปร่างหุ่นสูงใหญ่เหมือนหุ่นทหารเลยอ่ะ อืม คนนั้นแหละ ที่จะเข้ามาช่วย ดูเขาแบบเป็นแบบชิวๆสบายๆเข้ามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยดูแบบ ไม่มีเงื่อนไขอะไรกับคุณเยอะไปมีเงื่อนไขแค่ประมาณสักข้อสองข้อแค่นั้นเองเขาก็จะช่วยคุณได้นะคะเขาจะช่วยคุณได้เขาดูสบายๆชิวๆแบบไม่ค่อยไม่ค่อยกดดันอะไรเราสักเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยแบบอันนี้ไปแบบไม่ค่อยอะไรกับเรามากสักเท่าไหร่แต่ว่าเขาสามารถช่วยคุณได้นะคะลองขอความช่วยเหลือจากเขาดูนะลองเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากเขาดูเขาช่วยคุณได้แน่นอนนะคะแล้วองค์เทพล่ะคะองค์เทพที่ เอ่อคุณสื่อเอ่อที่คุณกราบขอขอพรท่านมีองค์พระแม่ลักษมีองค์พระเจ้าตากสินแล้วก็องค์พ่อรอห้านะคะท่านอยากจะบอกกล่าวอะไรกับคุณไหมหลังจากที่คุณไหว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่าง ของธนูทุกอย่างของธนู ธนูลงทุนลงแรง ลงแรงกายแรงใจอะไรก็ตามนะคะ ที่แบบว่า เอ่อนำเงินสักก้อนหนึ่งไปลงทุนลงแรงหรืออะไรก็ตามเนี่ย ตอนนี้นะคะ เอ่อผลตอบแทนกำลังจะดีขึ้น แต่ใช้เวลาหน่อยนะ ท่านบอกมา แล้วก็ขอพรผ่านองค์พระแม่อุมาเทวีด้วยนะคะ องค์พระแม่อุมาเทวี ท่านลงมาสื่อสารบอกเองโดยตรงเลยนะ และยังมีทั้งอีกทั้งสามพระองค์ท่านบอกมาโดยตรงเลยว่า ทุกอย่างที่คุณเคย เอ่อชีวิตเคยหวือหวา เคยชีวิตเคยแบบติดแบบเขาเรียกว่าไม่ใช่ติดหรูหรานะ เคยแบบชีวิตเคยแบบหรูหราดีทุกอย่าง แต่คุณต้องเดินจากมันมาด้วยความจำใจในในเอ่อในอดีตของคุณหลายปีที่แล้ว อาจจะเดินมันออกมาด้วยความจำใจของคุณ และทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันติดลบมานานพอสมควร หลังจากนี้จะดีขึ้น หลังจากนี้จะดีขึ้นก็คือประมาณที่นีน่าบอกอะ่ะ อืม ประมาณที่นีน่าบอก คือไหว้ช่วงไหนอะไรยังไงแล้วจะดีขึ้น ได้บอกไปแล้วเนาะหนี้สินยังไง ไหว้ได้บอกไปแล้วใช่ไหม ไม่ได้ลืมใช่ไหม <laughs> นีน่าไม่ได้ลืมใช่ไหม น่าจะไม่ได้ลืมนะ หรือว่าลืมพูดหรือเปล่าวะ ไม่ยังไม่ได้พูดนี่ เออ ยังไม่ได้พูดนี่เฮ้ยังไม่ได้บอก อันนี้คือสื่อสารกับองค์ท่านก่อนนะ ท่านบอกว่า คุณ ธนู ท่านอยากให้คุณเนี่ยรักษาศีลแปดข้อ รักษาศีล รักษาศีลที่มีอยู่ มีอยู่แปดข้อนะ ปกติเขาจะรักษาศีลกันแค่ห้าข้อ แต่ของธนูต้องรักษาศีลเพิ่มอีกเป็นแปดข้อ จากห้าข้อเป็นแปดข้อนะคะ แล้วก็หมั่นทำบุญที่คุณทำอยู่แล้วเนี่ย สวดมนต์ภาวนาเนี่ย สักวันมันจะดีขึ้น แต่ถ้าหากเมื่อไหร่ที่คุณผิดศีลแค่สองข้อ ชีวิตของคุณเนี่ย จะกลับมา ดิ่งลงอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณรักษาศีลไม่ได้ ให้คุณรักษาศีลในเนี่ยนะคะ ให้แปดแปดข้อให้ครบเลยนะ ช่วงประมาณจากนี้ไปจนปีหกสี่เนี่ยเลยนะคะ โอเคนะ อ่ะเมื่อกี้นี่น่าลืมถามว่าหลังจากที่คุณไหว้เสร็จไปสองเดือนเนี่ยหนี้สินของคุณจะดีขึ้นไหม อีกนานแค่ไหน ได้ดูหรือยัง เหมือนจะดูแล้วหรือเปล่าเหรอ ดูแล้วนี่เนาะ เออ ดูแล้ว นานแค่ไหนยังไม่ถามให้ ดูแล้วดูแล้วว่าจะดีขึ้นไหมดีขึ้นจริงๆ แต่ยังไม่ได้ถามว่าอีกนานแค่ไหนถึงจะแบบหนี้สินจะดีขึ้นใช่ไหมต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนโอเค เอ้ยลืมลืมลืมหนี้สินของคุณเนี่ยอีกนานแค่ไหนถึงจะปลดหนี้ได้ล่ะอ๋อโอเค แค่ดีขึ้นแต่ยังไม่ได้บอกว่าอีกนานแค่ไหนอ่ะโอเค บางคนนะมีหนี้สินอยู่ประมาณหลักแสน หลักแสนประมาณ แปดเก้าแสนบางคนสามแสนถึงเก้าแสนนะคะจะใช้เวลาอยู่ประมาณสักหนึ่งปี หนึ่งปีนะคะหนึ่งปีนะ บางคนบอกว่าหนูมีหนี้สินไม่ค่อยเยอะค่ะมีหนี้ประมาณแค่ เอ่อเมื่อกี้บอกว่าสามแสนถึงเก้าแสนเนาะใช้เวลาหนึ่งปีหนูมีหนี้สินแค่ประมาณแบบนิดเดียวเองประมาณสามหมื่นเองค่ะครูบาอาจารย์ใช้เวลานานแค่ไหนคะครูบาก็ใช้เวลาประมาณเดือนกันยาก็หมดหนี้แล้วสามหมื่นน่ะอืม อารมณ์ประมาณนี้นะคะอ่ะโอเค อันนี้ก็ กี่นาทีอ่ะอันนี้ก็คือพอสมควรแล้วเนาะคราวนี้คือของราศีธนูนะคะอ่าไม่มีอะไรแล้วเรียบร้อยหมด บอกหมดทุกอย่างไม่มีกั๊กคือพยายามช่วยเต็มที่ทุกคนทุกราศีนะคะโอเคงั้นก็ขอให้ราศีธนูนะคะโชคดีนะคะเอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่เดี๋ยวนี้น่าจะทำคลิปดีๆแบบนี้มาให้พวกคุณอีกทีนึงนะคะแล้วก็คอยติดตามกันนะโอเคนะก็ขอให้คุณแบบผ่านพ้นช่วงวิกฤตโควิดนี้ไปให้ได้นะคะราศีธนูนะคะขอให้โชคดีสวัสดีค่ะ